สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำเครื่องแกงเลียงกันครับ ดูวัตถุดิบครับ หอมแดงครับ กระเทียมสองสองกลีบใหญ่พอครับ กระเทียมจีน กระชายครับ ซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ พร้อมตำ รากผักชีครับ กะปิคองโคนครับ พริกขี้หนูสวน พริกไทยเม็ด แล้วก็กุ้งแห้งครับ แช่น้ำมาแล้วนะครับ พร้อมตำเรามาทำกันเลยครับ กล้องดูที่ครกเลยครับ ใส่ไอพริกไทยเม็ดครับ บดก่อนครับ แล้วก็ตามด้วยกุ้งแห้งครับ
ตามเลยครับ
ต่อด้วยรากผักชีครับ กระชายครับ ต่อด้วยหอมแดงและกระเทียมครับ
ระวังกระเด็นนะครับ ของพวกนี้จะมีน้ำครับ เวลาตำต้องระวังกระเด็นด้วยครับ
พริกขี้หนูสวนครับ กะปิครับ
ทำให้ทุกอย่างคลุกเคล้าเข้ากันครับละเอียด เตรียมพร้อมไปแกงเลียงกันครับ ได้ทีแล้วครับ
นี่ครับ เครื่องแกงเลียงของเราครับ เสร็จแล้วครับ เครื่องแกงเลียงของเราครับ เดี๋ยวเราไปทำแกงเลียงกันต่อครับ